โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง ยินดีต้อนรับทุกท่าน โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสวนเมี่ยง อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนประกอบด้วย อนุบาล ยี่สิบหก คน ประถม หนึ่งร้อย คน มัธยม สามสิบสี่ คน รวม หนึ่งร้อยหกสิบ คน สีประจำโรงเรียน ขาวแดง ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน คำขวัญประจำโรงเรียน โรงเรียนน่าอยู่ ครูสอนดี นักเรียนมีคุณธรรม ชุมชนรับทราบ มีส่วนร่วม อัตลักษณ์ รู้อดออม เอกลักษณ์ของโรงเรียน เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง บริหารงานโดย นายธวัชชัยบัวดี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง คณะครูและบุคลากร ข้าราชการครูจำนวน สิบหก คน พนักงานราชการจำนวน สอง คน บุคลากร สอง คน รวม ยี่สิบ คน นิเทศติดตามและการประเมินความพร้อมในการเปิดภาคเรียน ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การจัดโครงสร้างพื้นฐานและจุดเช็คอิน โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง ได้ดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาสภาพแวดล้อม โดยรอบของโรงเรียน ทั้งอาคาร ห้องเรียน สถานที่ และภูมิทัศน์ให้มีความสะอาด ปลอดภัย สวยงาม และร่มรื่นอยู่เสมอ เพื่อเอื้อต่อบรรยากาศการเรียนรู้ที่เหมาะสม และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของนักเรียน ครู และบุคลากรภายในโรงเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้จัดให้มีจุดเช็คอิน เพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์และความภาคภูมิใจในสถานศึกษา จำนวน สาม จุด ได้แก่ จุดเช็คอิน โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง เรียนดี มีความสุข สะท้อนนโยบายด้านการศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้สอดคล้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จุดเช็คอิน We Love บ้านสวนเมี่ยง จัดทำขึ้นเพื่อสร้างความผูกพัน ความรัก และความภาคภูมิใจในสถาบัน ส่งเสริมให้ทุกคนในโรงเรียนร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวบ้านสวนเมี่ยง จุดเช็คอิน มาฮอดสวนเมี่ยงแล้วเด้อ เป็นการนำภาษาถิ่นมาใช้ในการสื่อสาร เพื่อสะท้อนอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม และสร้างความภาคภูมิใจในภาษาถิ่นของตนเอง โรงอาหาร ห้องเรียน และห้องปฏิบัติการของโรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง ได้รับการดูแลรักษาให้อยู่ในสภาพสะอาด เป็นระเบียบ และพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ภายในอาคารมีการจัดพื้นที่อย่างเหมาะสม เพื่อให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และการทำกิจกรรมของนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการตรวจสอบและบำรุงรักษาอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงรณรงค์ให้นักเรียนและบุคลากรใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าและปลอดภัย เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ที่สะอาด ปลอดภัย และยั่งยืน โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง มีการจัดพื้นที่สนามกีฬาและลานกิจกรรมไว้อย่างเพียงพอ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ออกกำลังกาย และทำกิจกรรมนันทนาการตามความสนใจ โดยมีสนามกีฬาหลากหลายประเภท ได้แก่ สนามฟุตบอล สนามวอลเลย์บอล สนามตะกร้อ และสนามเปตอง ซึ่งอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน และได้รับการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง ได้ให้ความสำคัญกับการจัดสภาพแวดล้อมที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ โดยเฉพาะในส่วนของห้องน้ำและห้องส้วม ซึ่งได้จัดให้มีจำนวนเพียงพอต่อการใช้งานของนักเรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียน จัดหาอุปกรณ์ สวัสดิการ และพัฒนาวิชาชีพครู โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง ได้จัดเตรียมสื่อ วัสดุ อุปกรณ์ และเทคโนโลยีทางการศึกษาอย่างเพียงพอและเหมาะสม เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของครูในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ เช่น คอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ สื่อการเรียนรู้ดิจิทัล รวมถึงอุปกรณ์การสอนพื้นฐานต่างๆ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นอกจากนี้ โรงเรียนยังส่งเสริมให้ครูพัฒนาสื่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียน และเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนส่งเสริมและพัฒนาวิชาชีพครูด้านเทคโนโลยี โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง ส่งเสริมให้ครูพัฒนาศักยภาพด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ การวัดผลและประเมินผล รวมถึงการบริหารจัดการชั้นเรียนออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ ดำเนินกิจกรรม พี แอล ซี โรงเรียนได้จัดตั้งและดำเนินกิจกรรม ชุมนุมการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ การจัดการเรียนการสอน ร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา วางแผน และพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียน โดยได้จัดกลุ่ม พี แอล ซี การสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทุกวันอังคารและพฤหัสบดี ดำเนินการสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพครูในการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ การเตรียมความพร้อมการสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยงได้ให้ความสำคัญกับการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนในทุกระดับชั้น โดยเฉพาะการเตรียมความพร้อมในการทดสอบระดับชาติ ได้แก่ การสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีระบบ โรงเรียนได้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหน้าที่ในการวางแผน กำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน มีการจัดทำปฏิทินและแผนการดำเนินงานอย่างชัดเจน เพื่อให้เป็นแนวทางในการดำเนินกิจกรรม พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตลอดทั้งปี รวมถึงการจัดทำตารางสอนเสริม และติวเข้ม สำหรับนักเรียนในระดับชั้นที่เข้ารับการทดสอบ เพื่อทบทวนความรู้ และเสริมทักษะให้ตรงตามตัวชี้วัด และมาตรฐานการเรียนรู้ การขับเคลื่อนหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนสอดคล้องกับนโยบายทางการศึกษาและบริบทของชุมชน หลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนมีองค์ประกอบครบถ้วน สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยงได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ของผู้เรียนตามแนวทาง Active Learning ซึ่งมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้ด้วยตนเอง ผ่านการลงมือปฏิบัติ คิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา และสร้างองค์ความรู้จากประสบการณ์ตรง เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืน และสามารถประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ โรงเรียนได้จัดให้มีการออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นการบูรณาการเนื้อหาเข้ากับบริบทของโรงเรียนและชุมชน เพื่อให้สอดคล้องกับความสนใจและประสบการณ์ของผู้เรียน ทั้งนี้ โรงเรียนได้ใช้แหล่งเรียนรู้ทางภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ท้องถิ่นในอำเภอชาติตระการ เป็นฐานในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนเป็นรายบุคคลสู่ความเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพของแต่ละคน โดยดำเนินการตามแนวทางการจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน ทางด้านสติปัญญา ความรู้ ความสามารถ ทักษะชีวิต และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การนำระบบ Hero o b e c Care ให้โรงเรียนและครูมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคลอย่างเป็นระบบ ทางด้านสภาพแวดล้อม ครอบครัว พฤติกรรม และปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ซึ่งส่งผลต่อโอกาสในการเรียนรู้ของนักเรียน ข้อมูลจากระบบดังกล่าว ช่วยให้ครูสามารถวางแผนการดูแลช่วยเหลือรายบุคคลได้ตรงตามความต้องการของนักเรียนมากยิ่งขึ้น การจัดบรรยากาศและการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการสังเกต คิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีเหตุผล และสามารถเชื่อมโยงความรู้ทางวิทยาศาสตร์ กับชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม โดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์ ตามมาตรฐานของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดบรรยากาศทั้งในและนอกห้องเรียน ให้เอื้อต่อการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เช่น การจัดมุมวิทยาศาสตร์ภายในห้องเรียน การจัดนิทรรศการผลงานนักเรียน การใช้แหล่งเรียนรู้ภายนอก เช่น แหล่งธรรมชาติในท้องถิ่น และสิ่งแวดล้อมรอบโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง โรงเรียนบ้านสวนเมี่ยง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม vtr นิเทศติดตามและการประเมินผลความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณค่ะ